ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ <laughs> โอเคนะฮะ ก็สวัสดีนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับ KiMuJi Channel Gamer ฟอเฟือของเรานั่นเอง <laughs> เสียงทำไมอ่อยๆจังเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็อยู่ใน Oxygen Not Included อีกแล้วนะครับผมนะฮะ กับภารกิจของเราในการที่จะทำนะฮะจรวดปิโตรเลียม ซึ่งบอกได้เลยว่าหลังจากที่เราโง่มาตั้งนาน <laughs> เราโง่มาตั้งนาน เราไม่อยากจะพูดคำนี้กับชีวิตเราเลยนะฮะ ซึ่งความโง่ของเรานี้ไม่มีที่สิ้นสุดฮะ ก็นะ เราลืมใส่นะฮะ เกี่ยวกับเอ่ออุปกรณ์บางส่วนนะฮะ ให้กับตัวยานเรายานเราก็เลยไม่ขึ้นนะฮะ ที่จริงนี่เราก็เนาะ <laughs> เนาะเขาบอกว่าคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเคนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำเอ่อทางด้านเกี่ยวกับจรวดปิโตรเลียมกันนะฮะ ซึ่งเหล็กกล้าเรามีถึงสามพันห้าโอ้พระเจ้านะฮะ ซึ่งสองลำนี้เนี่ยเราจะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะทำพื้นอีกสักลำหนึ่งดีกว่านะ เนื่องจากว่าตรงนี้นะฮะ เราจะต้องทำเป็นยานในการที่เราจะรับส่งนะฮะ สินค้าของเราให้มันไปไกลกว่าเดิม <laughs> โอเค เดี๋ยวขอขุดก่อนดีกว่านะฮะ อย่าไปพูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะ ฟังคนบ้าเนี่ยไม่สนุกนะฮะ โอเค ไปกันเลยจ้า <laughs> อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระดับเก้าเว้ย เออ นะฮะ ก็คือช่วงนี้นี่พี่ก็นะฮะกำลังทำอ่าตรงนี้ยังไม่รอหายร้อนเลย ร้อยสามสิบห้านะฮะ ก็กำลังติดนะฮะ เกี่ยวกับกระเบื้องนะฮะ กันความร้อนอยู่เนื่องจากว่าทางด้านของเลโกลิกข้างบนเนี่ยมันทำให้ห้องนี้มันร้อนนะฮะ นี่ร้อนมากๆ ไม่อยากจะพูดนะฮะ <laughs> เราก็เลยต้องติดไว้ก่อนนะฮะ โอเค มาอัปเกรดบ้านเรากันก่อนดีกว่านะ ก่อนที่เราจะโชว์ความโง่ไปมากกว่านี้นะฮะ ซึ่งบ้านของเราในตอนนี้นะฮะ เราก็ได้เพิ่มทางด้านเกี่ยวกับนะฮะ โรงผลิตไฟฟ้าที่มาจากน้ำมันนะฮะ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่ามีถึงสี่เครื่องนะฮะ เครื่องหนึ่งก็ สองพัน นะฮะ ปรับทีนึงเนี่ยพี่บอกได้เลยนะฮะ อย่างต่ำก็ แปดพัน ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะ บอกได้เลยว่าเต็มไวมาก แล้วก็ยังมีทางด้านเกี่ยวกับไฮโดรเจนนะฮะ ที่ยังปั๊มปั๊มปุ่มปุ่มเรื่อยๆนะฮะ ในการผลิตนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม เออเขาปั๊มปั๊มกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ๋อ โอเคนะฮะ เครื่องเดียวไม่เป็นไร เออ แล้วทำไมตรงนี้มันไม่เข้ามาสักทีนะฮะ อ๋อ แสดงว่ายังไม่ได้ เอ่อ เครื่อง automatic ยังไม่ทำงานเนาะ ทางด้านทางขวาของเรานะฮะ ตอนนี้อากาศเน่าจากข้างบนนี่เราเริ่มมาแล้วเห็นไหมนะฮะ เนื่องจากว่าข้างบนเนี่ยมันร้อนนะฮะ มันก็เลยทำให้อากาศเน่ามาอยู่ตรงนี้เนาะ ทางด้านของตัวพับเนี่ยก็กินอย่างมันเลยฮะ แล้วก็มีทางด้านเกี่ยวกับ เอ่อ พับผิวหนังอย่างที่เราบอกนะ ครั้งที่แล้วนี่มันเยอะมากๆเลยโอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาวิจัยนะฮะ เกี่ยวกับงานนะฮะ ทางด้านเกี่ยวกับฝันดาบเลยนะฮะ เชื้อเพลิงของแข็ง ไม่ใช่สิ ไฮ ไฮโดรคาร์บอน <laughs> มันเพิ่งเอาทำไปใช่ไหม เยื่อที่จะเอานะฮะ ทางด้านเกี่ยวกับเชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันนะครับผมนะฮะ ซึ่งตอนนี้ด้านบนของเรานี้ก็กำลังขุด อยู่เลย นะฮะโอเค ไม่มีคนขุดตรงนี้ด้วยแต่รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องขังน้องอารีนอนอยู่ข้างบนเลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราตอนนี้นะฮะทางจรวดสองลำของเรานะฮะที่ไปเอาเอ่อไอโอเลฟินใช่ไหมก็เพิ่งกลับมาเนาะเดี๋ยวขอขุดก่อนดีกว่านะฮะเหมือนว่ายังมีของค้างอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเราเพิ่มกล่องดีกว่าตอนนี้เราจะเพิ่มกล่องเก็บของอีกสักสองกล่องนะฮะเนื่องจากว่ากล่องเรามันหมดเนาะอ่ะที่จริงเนี่ยจะต้องเก็บของไปที่อื่นด้วยไงนะฮะทางด้านของพวกไอ ทางด้านของพวก regolith นะฮะอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมาเก็บตรงนี้หรอก น่าจะเอา regolith ไปเก็บที่อื่นนะฮะ regolith brimstone นะฮะ regolith เอา regolith ไปเก็บที่อื่นได้ไหมอะ mafic อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ obsidian โอ้เราไม่เก็บก็ไม่ได้อะเพราะว่านะ mafic regolith อะ regolith มันเก็บไม่ได้นะฮะเออวัสดุแปรรูปสารอินทรีย์โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะฮะฉะนั้นเนี่ยเราสร้างอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ทำการคัดลอกค่าไปหาเพื่อที่จะให้ของนะฮะจาก cargo ยานเนี่ยมาเก็บก่อนเนาะโอเคตอนนี้เรากำลังขุดอยู่นะฮะก็เดี๋ยวรอวิจัยก่อนเออแล้วคนวิจัยยังไม่มีเลยนะฮะเดี๋ยวให้พี่จุกไปวิจัยก่อนเนาะเหมือนว่าจะอยู่ในยานกับพี่บุญยืนนะฮะอันนี้ก็กำลังรอนะฮะทางด้านเกี่ยวกับพลังงานนะฮะมาเติมให้สองลำนี้ก่อนที่จริงเนี่ยที่จริงอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นยานคาโก้นะที่เราจะทำลำสุดท้ายนะฮะพี่จะขอใช้นะฮะเป็นสันดาปเชื้อเพลิงเย็นหรือไฮโดรเจนนั่นเองฮะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นน้ำมันนะฮะมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำหรับพี่อ่ะมันค่อนข้างที่จะไปไม่ไกลฮะก็เลยต้องรอทำอีกลำหนึ่งเนาะก็ตอนนี้เดี๋ยวรอวิจัยก่อนนะฮะประเภทงานต้องให้พี่จุกแล้วล่ะเพราะพี่จุกเนี่ยจะเป็นคนที่วิจัยได้ไวมากๆฮะฉะนั้นเนี่ยให้แกมาวิจัยก่อนเนาะงานวิจัยนะฮะพี่จุกไปทำเลยพี่จุกเนี่ยวิจัยประมาณสักเออสี่วินาทีนะฮะจะได้หนึ่งการวิจัยนะฮะถือว่าเป็นคนที่วิจัยได้สุดยอดมากๆเลยนะครับผมนะฮะเห็นไหมอากาศเสียมันมาจากข้างบนนี่ฮะคาร์บอนด้วย สภาวะขาดอากาศนะฮะน้องหัวแกะ เออน้องเดินมาตรงนี้จ้ะ โอเคนะฮะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมีทางด้านของไฮโดรไฮโดรเจนนะฮะเยอะมากตรงนี้ประตูเราก็เปลี่ยนใหม่นะเห็นไหมประตูเราเปลี่ยนใหม่มากฮะนี่ตรงนี้ก็เป็น ไฮโดรเจนนะฮะขึ้นไปเก็บข้างบนเยอะมากที่จริงในไฮโดรเจนเนี่ยพี่จะเพิ่มถังนะฮะข้างบนเพราะว่าเผื่อว่าใช้เป็นเอ่อสันดาปนะฮะเย็นของเราก็จะได้ใช้ไฮโดรเจนเนี่ยเก็บไว้ตรงนี้ได้นะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ในไฮโดรเจนเราก็เต็มถังแล้วเนาะก็จะใส่นะฮะทางด้านทางด้านของเครื่องผลิตไฟฟ้าตรงนี้นะฮะที่จริงเครื่องผลิตไฟฟ้าเราใช้น้ำมันก็ได้เพราะว่าน้ำมันเราใช้เยอะมากเนาะโอเคนะฮะทางด้านข้างล่างเนี่ยมีการเปลี่ยนผังเล็กน้อยนะฮะใช้เป็นเอ่อตัวอิเล็กโทรไลต์นะฮะสามตัวเลยไม่ต้องใช้ท่อเพราะตอนเมื่อก่อนเนี้ยเราใช้ท่อใช่ไหมแล้วพี่รู้สึกว่ามันเปลืองไฟโดยใช้เหตุฮะถ้าเกิดไปดูระบบเดิมนะเพราะว่าระบบเดิมเนี่ยพี่จะต้องมีเมล็ดวอตด้วยนะฮะเมล็ดวอตเหมือนมันไม่มีนะฮะมันก็เลยต้องใช้เป็นระบบนี้แทนแล้วก็ปรับเมล็ดเนี่ยก็ไปทำให้บ้านเย็นพอสมควรนะฮะตรงนี้ตรงนี้ก็เริ่มเย็นแล้วทางด้านตรงนี้จะหายหายร้อนแล้วฮะ ก็บ้านเราจะกลับมาเย็นเหมือนเดิมนะฮะโอเค ตอนนี้นะฮะสันดาปเราได้แล้วนะฮะเชื้อเพลิงสันดาปของเรานะฮะไฮโดรคาร์บอนเสร็จแล้วก็ทำจรวดปิโตรเลียมไปเลยฮะนี่หนึ่งอันนะฮะพื้นที่เนี่ยมันต้องมีอีกสักอันเว้ยเออนะฮะ และก็ขุดดีๆเลยจ้า ช่วงนี้ที่จริงนะเราพี่ควรที่จะทำเป็นเป็นห้องเก็บยานฮะอย่างที่น้องเขาบอกในตอนแรกเนาะพี่ก็ยังไม่ได้ทำนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันไปก่อนเนาะที่จริงเนี่ยสันดาปเชื้อเพลิงเย็นน่ะถามว่าถามว่าเราทำได้ไหมเราก็ทำได้นะฮะแต่ปัญหาก็คือพลังงานนะฮะพลังงานก็คือไฮโดรเจนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากเลยฮะมันก็เลยเออเดี๋ยวรอนานๆดีกว่าเนาะให้มันมี น่าจะต้องเลิกใช้อ่ะน่าจะต้องเลิกใช้เกี่ยวกับเอ่อตัวนี้นะฮะก็คือโรงไฟฟ้าไฮโดรเจนก็เป็นน่าจะเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินแทนนะฮะเพราะว่าเราต้องการคาร์บอนเยอะมากเพื่อที่จะดูดไปให้เอ่อตัวฟลิกเตอร์ด้านล่างนะฮะนี่ฮะมาแล้ว ผลิตพร้อมกันฮะอากาศมันก็ใช้ได้อยู่เนาะเห็นไหมไฟมันขึ้นไวมากฮะถ้าเกิดผลิตพร้อมกันสี่เครื่องนะเห็นไหมขึ้นมาบับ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 เลยฮะนี่น้ำมันเราก็ถามว่ามีไหมมีอยู่แล้วฮะน้ำมันนี่มีเต็มเลยนะฮะ ตรงนี้ที่จริงเราต้องเอาเป็นอันนี้ลงไปเนี่ยเป็นสายเนาะที่จริงอ่ะเราต้องมีสายนะฮะ ไฮโดรเจนนะฮะพี่ว่าเดี๋ยวจะต้องทำเป็นพื้นที่ตะข่ายอีกอันหนึ่งนะฮะเพื่อให้ไฮโดรเจนมันขึ้นไปข้างบนได้เนาะตรงนี้ไฮโดรเจนก็ขึ้นไปข้างบนได้อยู่นะฮะตรงนี้เรามีไหม ตรงนี้เมื่อก่อนเคยเลี้ยงเดโก้นะฮะตอนนี้เดโก้ไม่มีแล้วนะฮะเออเสียใจมากๆเลยโอเคเดี๋ยวรอเพิ่มตารางตรงนี้ฮะเพื่อที่จะให้ไฮโดรเจนมันดันขึ้นข้างบนได้นะตอนนี้ห้องน้องๆของเราเนี่ยที่จริงพี่อยากจะตกแต่งพอหน่อยนะฮะยังก็ยังไม่ได้ตกแต่งเลยเนาะตรงนี้ก็มีการเอาบัวฟ้าออกสักเล็กน้อยนะฮะเพื่อจะใส่ทางด้านเกี่ยวกับกระถางใสเพราะว่ากระถางใสเนี่ยมันสวยงามมากๆเลยนะฮะโอเคไปดูข้างบนกันดีกว่าว่ามีใครเนี่ยไปสร้างหรือยังนะฮะแน่นอนฮะระดับเก้าแล้วแน่นอนที่จริงเนี่ยเราก็ควรจะทำเป็นพื้นเหล็กนะฮะพื้นเหล็กเรามีเท่าไหร่เหล็กกล้าเรามีห้าตันหรอ ถ้าเกิดห้าตันก็ใช้ได้อยู่นะฮะนี่กระเบื้องยาวกระเบื้องดีๆไปเลยนะฮะตอนนี้เราได้ฐานแล้วฮะเดี๋ยวพี่จะใช้เชื้อเพลิงของเหลวว่าสองอันดีกว่าเนาะเพราะว่าเผื่อว่าอนาคตนะฮะเราเนี่ยจะเดินทางไปดาวที่มันไกลๆหน่อยเนาะที่จริงอะดาวน้ำมันพี่จะไม่ใช้คาโก้นะฮะเพราะว่ามันมันเปลืองมากๆเลยนะฮะเกี่ยวกับพลังงานของเราเนาะเพราะว่าทางด้านถ้าใช้คาโก้เนาะพี่จะต้องใช้ประมาณห้าถังฮะถึงจะได้สองคาโก้หรือถ้าเกิดว่าเราใช้สามถังแล้วประมาณสักเอ่อพันแปด สองพันเจ็ดนะฮะเราก็จะได้ไปแค่ดาวสามหมื่นเนาะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เอาเป็นยานสำรวจก็พอนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวรอสันดาปเชื้อเพลิงเย็นดีกว่าเนาะถึงจะทำอันนั้นได้โอเคนะฮะใส่ของเหลวสักสองถังนะฮะจะได้ไปไกลกว่าเดิมนะฮะที่จริงอะถามว่าทำไมถึงใส่สองถังครับผมทำไมทำไมไม่ใส่ถังเดียวเนื่องจากว่าเวลาที่เราใส่สองถังเนี่ยนะฮะในกรณีที่มันไม่ถึงเนี่ยเราสามารถปรับนะฮะหรือเกินหรือเกินนะฮะเราสามารถที่จะปรับนะฮะทางด้านเกี่ยวกับเชื้อเพลิงในถังได้เนาะเราก็จะไม่ต้องไปเสียดายน้ำมันนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำมันจะเกินด้วยเนาะสองถังอะยังไงก็ถึงชัวร์ๆฮะ เน็ตอย่างต่ำก็มันเอ่อกิโลละสี่สิบกิโลละสี่สิบกิโลใช่ไหมไอตัวนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิดน้ำมันเนาะเวลาที่จะคำนวณนะฮะก็ พูดง่ายๆคือว่ามันจะไปไกลมันจะไปไกลกว่าตัวไอ้น้ำนะฮะตรงนี้นะฮะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวรอสร้างก่อนนะฮะไปดูที่บ้านเราก่อนดีกว่าเนาะตอนนี้ที่บ้านของพี่เนี่ยพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะต้องเอาตัวปั๊มน้ำตรงนี้ลงมาข้างล่างก่อนฮะเพราะว่าเราจะต้องปั๊มน้ำตรงนี้กันนะฮะเพื่อให้น้ำมันลงมาตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยในความรู้สึกของพี่นะฮะแต่ ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีฮะเนื่องจากว่ามันจะทำให้ ท่อนะฮะมันตีกัน ถ้าเราทำเป็นทางเดินเนาะฉะนั้นเนี่ยพี่จะทำเป็นท่อเอาฮะในการที่จะดูดน้ำนะฮะลงมา เพื่อที่จะเอาลงนะฮะไปทางส่วนล่างนะฮะของทางด้าน ที่ปั๊มน้ำมันของเรานะฮะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยยังไงละพี่ตัดสินใจแล้วนะฮะว่าพี่จะทำเป็นเชื้อเพลิงหลักของเรานะฮะก็คือทางด้านเกี่ยวกับน้ำมันนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงหลักเราเนาะอันนี้ใส่ไปข้างนอกเลยฮะในการที่จะดูดน้ำทิ้งนะฮะอ่ะโอเคท่อต่อเหมือนกันแล้วก็ทำปั๊มข้างบนแทนเอาเนาะอ่ะไปดูยานข้างบนกันก่อนดีกว่าฮะนี่ หลังจากที่เราโง่มานานประมาณสองสองสาม part นะฮะทำให้น้องๆเนี่ยเข้าใจเอ่อข้อมูลผิดๆเนาะพี่ก็ต้องขอขออภัยด้วยนะฮะก็ขอบคุณคอมเมนต์นะฮะคุณภาพหลายๆคอมเมนต์นะฮะที่มาบอกพี่เนาะอันนี้พี่ขอบคุณจริงๆเลยนะคือคือพี่ไม่รู้เว้ยพี่พี่บอกตรงเลยพี่ไม่รู้ <laughs> โอเคยานลำนี้ไปได้น่าจะไป อันนี้ได้อยู่นะฮะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะให้พี่จุกไปเพราะว่าพี่จุกเขา research เสร็จแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราทำยานก่อนนะฮะให้พี่จุกไปหาของก่อนนะแล้วก็ตรงนี้ที่จริงเราจะต้องทำทางด้านเกี่ยวกับอัตโนมัติอะ เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าเราจะต้องใส่ฝายังไงนะฮะพี่ก็เลยต้องใส่ฝาอย่างนี้แทนก่อนเนาะถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะฮะ ไม่น่าจะร้อนด้วยแหละนะ ไฟฟ้านะฮะโอเคไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะฮะใช้อย่างนี้ได้อยู่ ขุดไปเลยจ้านะฮะ เราไม่รู้ไงว่ามันจะต้องทำยังไงนะฮะอันนี้เขาบอกว่าเราจะต้องใช้ถังออกซิไดซ์ของแข็งด้วยนะฮะเป็นการที่จะช่วยเป็นตัวจุดน้ำมันเนาะอันนี้ก็นะพี่ลืมไปได้ไงไม่รู้นะฮะพี่ขอโทษด้วย โอเคนะฮะปิดไปก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้เอายานขึ้นเนาะก็อาจจะมีความร้อนอยู่ได้ฮะ นี่และเราก็เอาเป็นยานสำรวจนะฮะ หนึ่งอันนะเป็นที่สำรวจนะฮะแล้วก็เป็นสะพานเนาะ สะพานบินนะฮะตรงนี้หนึ่งอันฮะอย่าลืมลากไฟฟ้ามาด้วยนะ สะพานบินจะต่ำกว่าตรงนี้หน่อยนะฮะเพราะตรงวิญญาณคาโก้แล้วก็ต่อด้วยทางด้านของไอพ่นเสิร์ฟค่อนข้างที่จะเยอะ พี่จุกไงเลิกพี่จุกมาแล้วไง เอ่อวิชาชีพพี่จุกก็เป็นนักบินไม่ใช่หรอ เออพี่จุกก็เป็นนักบินนะฮะทำไมพี่จุกยังไม่มาเอ่ย เราให้พี่จุกขึ้นมาอยู่นะฮะพี่จุกก็รีรออยู่นะฮะไม่รู้ว่าไปไหน โอเคเดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อนดีกว่าลบข้อความไปก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวใส่หัวยานไปเลยฮะเราคิดว่าเราน่าจะสำรวจได้ไกลนะไกลกว่าเดิมมาก โอเคนะฮะเรียบร้อยนะฮะอย่าลืมปรับระดับเก้าด้วยนะตรงนี้น้ำมันเราก็เริ่มทยอยมาแล้วนะฮะน้ำมันตอนนี้เราได้อย่างละถังละเก้าร้อยกิโลนะฮะเก้าร้อยกิโลแล้วก็ถังใหญ่นะถังใหญ่มีสักประมาณห้า ห้า ห้าตันได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะห้าตันนะฮะสำหรับถังใหญ่แสดงว่า นะ เราสามารถบินได้ประมาณสองรอบครึ่งนะฮะสองรอบครึ่งสำหรับถังน้ำของเรานะถังน้ำมันของเราหนึ่งถังเนาะก็ต้องผลิตน้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยฮะอันนี้ก็ต้องรอพวกฟลิกเตอร์ได้กินเกี่ยวกับอากาศนะฮะคาร์บอนไดออกไซด์ที่จริงอ่ะพี่จะต้องทำทางด้านเกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติด้วยฮะเนื่องจากว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยของเราค่อนข้างที่จะเยอะมากเราสามารถที่จะดันก๊าซธรรมชาตินะฮะมาใส่ไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะที่จริงอะทำเป็นคอนโดก็ได้นะฮะทำเป็นคอนโดขึ้นไปเลยนะฮะทำแบบว่าผลิตผลิตผลิตของมันเลยนะฮะเป็นคอนโดขึ้นไปเพื่อที่จะให้มันตกลงมานะฮะเออเดี๋ยวเราทำเป็นคอนโดดีกว่านะผลิตก๊าซธรรมชาติเพราะว่าพี่คิดว่ายังไงเราก็ต้องใช้ผลิตเยอะอยู่แล้วนะฮะดูดขึ้นมาได้เลยนะตรงนี้ โอเคนะฮะเราจะได้มีพลังงานใช้กันเยอะๆนะฮะขอดูคนก่อนดีกว่านะฮะต้องการคนที่โอ้โหอ้วกอย่างนี้ขอสาหร่ายแล้วกันคือพี่อย่างที่พี่บอกนะฮะพี่ต้องการคุณใช้เครื่องแล้วก็ลองให้ภูมิไฟเนาะแต่ก็ยังไม่มีใครหาเราได้สักทีหนึ่งตรงนี้ดูแผนที่ดาวฮะ ต้องรอออกฟิไดก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอพี่นี้ก็ได้ อ๋อสะพานมันปิดอยู่ใช่ไหมเอ้าก็ไปได้นี่นะโอ้โหนะฮะไปเลยหนึ่งลำฮะ cargo เหมือนจะยังไม่ต่อนะฮะเดี๋ยวขอดู cargo ก่อนอ๋อ cargo ขาดอยู่ฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พี่จุกใช่ไหมพี่จุกกับพี่บุญยืนนะฮะแกจะเป็นวิศวกร mechatronic นะฮะให้แกมาทำ mechatronic ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นตอนที่เราบินยานขึ้นก็ได้ฮะทำให้สายพานเราขาดเนาะ โอเคตรงนี้เราไม่มีแร่ทองแดงนะฮะขอยกเลิกไปก่อน เสียดายนะฮะเราน่าจะกดผิดแล้วกันนะเราต้องเป็นเออเป็นเหล็กนะฮะเนื่องจากว่าเหล็กเรามีเยอะมาก โอเคนะฮะก็อย่าลืมฮะเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็ใส่เป็นตัวระบบอัตโนมัตินะฮะ หนึ่งตัวนะฮะสำหรับสวิตช์ไฟนะฮะจะได้เปิดปิดสะพานเทียบได้ ต้องรอ oxylite ด้วยนะฮะเหมือนว่าต้องรอ oxylite เราสร้างถูกหรือเปล่านะฮะน่าจะสร้างถูกเนาะ oxidite ของแข็งนะฮะน่าจะใช่นะฮะตัวนี้ที่เราเพิ่มไปหนึ่งตัวนะฮะ เป็นยานสำรวจอีกหนึ่งตัวนะฮะ ตอนนี้เราก็เราก็รอที่จะบินขึ้นได้แล้วนะฮะเดี๋ยวขอทำพื้นใหม่ก่อนเนาะ โอเค ไปดูบ้านเราข้างล่างกันก่อนดีกว่าฮะ บ้านเราตอนนี้ท่อถึงหรือยังเอ่ยนะฮะตอนนี้เริ่มทำท่อกันแล้วนะ มาแล้วฮะเริ่มทำท่อมาข้างล่างนะฮะ โอเคนะฮะน่าจะไปได้อยู่นะตอนนี้ น้ำมงน้ำมันตอนนี้เราแบบว่าทำสุดยอดมากๆเลยฮะหินอัคนีเห็นไหมว่าตอนนี้น้ำมันเราหมดอ่ะเราก็เลยปั๊มน้ำมันไม่ได้นะฮะที่จริงเนี่ยมันควรที่จะปั๊มได้แล้วล่ะ น้ำมันเต็มไงน้ำมันมันเต็มไงไม่มีคนมาทำนะฮะมันอากาศร้อนด้วยอ่ะที่จริงเราต้องมีหัวมันมาอีกสักหนึ่งหัวนะฮะแต่มันก็จะกระทบกับฟลิกเตอร์นะฮะพี่ก็เลยไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ ตรงนี้มันยังไม่คำนวณเลยอ่ะมันเป็นอะไรเอ่ย รอดูก่อนนะฮะถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเหลวนะฮะใส่ไปแล้ว หรือว่าเราต้องเอา oxidize ไว้ข้างหลัง เราต้องเอา oxidize ไว้ข้างล่างหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดอ่า ขอเช็คดูอีกทีนะฮะน่าจะต้องเอา oxidize ไปข้างล่างป่ะเพราะว่าในการที่เราจะผ่านน้ำมัน มันก็น่าจะมี oxidize ลงไปข้างล่างนะฮะหรือเปล่าเนาะโอเคเดี๋ยวลองดูกันดีกว่านะฮะมาดูกันว่าจะได้ไปหรือเปล่าเนาะ อันนี้บอกได้เลยครับว่านะ ถ้าถ้าเราไม่ทำนะฮะมันจะไม่ค่อยโอเคเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเราใส่ก่อนดีกว่านะฮะน่าจะเอา oxidize ไว้ข้างล่าง ถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่า ขาดสูตรอวกาศนะฮะ เชื้อเพลิง oxidize ลง หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลนะฮะ ตอนนี้แรงจากมวลนะฮะคำนวณแล้วไปไม่ได้นะฮะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่า ต้องรอสูตรอวกาศหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอไปเอาสูตรใส่ก่อนเนาะสักหนึ่งอันนะฮะ โอเคอันเดียวอันเดียวอันเดียวนะฮะอ๋อมาต่อเลยจ้าเดี๋ยวรอก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนว่าเราจะไปได้หรือเปล่านะฮะ โอเค ถ้าเกิดใส่ผิดนี่เจ๊งเลยนะฮะ ใส่ผิดนี่เจ๊งมากๆเลยฮะ ต้องรอดูก่อนนะฮะ ที่จริงเราคิดว่าเราเราน่าจะทำถูกอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวรอคนขึ้นยานไปก่อนนะฮะ อันนี้เอาพี่บุญยืนนะฮะเข้าไปก่อนเนาะแล้วก็รอเลือกดาวปลายทางนะฮะดาวปลายทางเหมือนจะแย่ด้วยนะตรงนู้น น้ำมันเต็มแต่ oxidize ไม่เต็มนะฮะ เหมือนว่า oxidize เราไม่พอปะเราต้องมาใส่ตรงพวกนี้ปะ โอเครอก่อนนะฮะ ยานเราก็ดาวตกมาบ่อยมากอะเราที่จริงเราควรที่จะหาอะไรมากันดาวตกนะฮะ เราก็ไม่ได้กันสักทีเนาะ ดาวปลายทาง โอเคได้แล้วนะฮะ มันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามจุดสี่ นะฮะ ต้องรอ oxidite อย่างเดียวนะฮะ oxidite เรายังไม่มาเนาะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะ คำนวณนะฮะ เกี่ยวกับระยะทางได้ เดี๋ยวรอ oxidite มาใส่ก่อนนะฮะ น่าจะไม่ผิดพลาดแล้วล่ะตอนนี้ น่าจะใช่ใช่ไหม สี่หนึ่งเจ็ด ใช่ด้วยฮะ อันนี้กำลังรอ oxidite อยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารอ oxidite เต็มก่อนแล้วกันเนาะ มาจ้า โอ้ ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งได้แค่ครึ่งถังเองนะฮะสำหรับ oxylite ของเรานะฮะ เพราะว่าตอนนี้หายากมาก ตอนนี้เราไปได้ไกลถึงดาวไหนแล้ว สามหมื่นแปดพัน อ่ะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดาวน้ำแข็งดีกว่าเนาะ เนื่องจากว่าดาวตรงเนี้ยพี่จะสำรวจก่อนนะฮะ แล้วก็เผื่ออนาคตนะฮะ เราจะไปเอาเมล็ดวอตกัน ซึ่งหลังจากที่พี่ได้วิเคราะห์ดูแล้วนะ พี่รู้สึกว่านะฮะ บ้านเราตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะขาดของบางอย่างฮะ ไอของบางอย่างของเรานี้แน่นอนฮะ ก็คือ oxylite นั่นเอง เดี๋ยวพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะสร้างไอตัวเนี่ยฮะ ไอตัวเลี้ยง เลี้ยงน้องพับผิวหนาตรงเนี้ย เอาให้แบบใหญ่ๆเลย คือแบบว่าให้ oxylite มันตกทุกวันน่ะนะฮะ เราไม่ต้องเก็บเลยดีกว่านะกันเนาะ นะฮะ ดูแล้วต้องต้องต้องใช้อย่างนี้แล้วแหละนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวตอนที่เราจะรอสี่หมื่นเดี๋ยวพี่ขอในการสร้างนะฮะ พื้นตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเผื่อว่าอนาคตนะฮะ พี่คิดว่าไม่ต้องอนาคตหรอกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆนี่แหละนะฮะ เราจะต้องมาทำที่เลี้ยงพับผิวหนาเนี่ยหนาประมาณเนี้ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าไฮโดรเจนมันยังไม่ได้เก็บเยอะขนาดนั้นนะ เพราะดูแล้วรู้สึกว่าจะมีความต้องการเยอะมากฮะ โอเคนะฮะ มาดูกันว่าตอนนี้ถึง สี่หมื่น หรือยังนะฮะ โอเค ถึง สี่หมื่น แล้วนะฮะ oxylite มี หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด นะฮะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนาะ ก็วิ่ง สี่หมื่น พอดีนะฮะ แล้วก็ให้พี่บุญยืน ไปเลยจ้า โครงการอวกาศ เฮ้ยที่จริงเขาปล่อยจรวดได้ใช่ไหมเนี่ย เขาบอกว่า เขาบอกว่ามีอะไรไม่รู้ติดอยู่นะฮะ ซึ่งเราก็ไม่สนใจ <laughs> มันเป็นดาวตก เฮ้ยที่จริงถ้าเกิดดาวตกเนี่ยเราพุ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะระเบิดไหมเออ นะฮะ เราก็กลัวระเบิดเหมือนกันนะฮะ เราก็ปล่อยไว้ก่อนนะ ที่จริงเนี่ยนะฮะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาเครื่องขุดเจาะมาด้วยนะ ตอนนี้มันเหมือนว่าเหล็กกล้าเรามีเยอะมากฮะ เราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะฮะ กับเหล็กกล้าของเรานะฮะ โอเค ไปไปเลยนะฮะ เหมือนว่าตรงนี้จะขาดไปอันหนึ่งอ่ะ ใช่จริงๆด้วย ตอนนี้พลังงานของเรารู้สึกว่าจะน้อยมากฮะ มันจะรู้สึกว่ามีปัญหาแล้วล่ะนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเราบินไปก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้ ปล่อยจรวดไปเลย ตรงนี้นะฮะ บินได้หนึ่งหมื่นอ้าว ผิด ผิดลำ อ้าว What? โอเคนะฮะ ตรงนี้ได้อีกหนึ่งลำนะฮะ แผนที่ดาวแป๊บหนึ่ง ต้องมีคนพี่จุกกับพี่บุญยืน ต้องมีคนหนึ่งอ่ะที่มันจะสามารถที่จะบินได้ เพราะว่าจำไม่ผิดเราทำไว้สามคนนะฮะ พี่หงอยมาเลย พี่หงอยนะฮะ ว่าที่นักบินของเรานะฮะ มาแล้ว เฮ้ย ที่จริงเราเราไปนานมากเลยนะ นะฮะ อันนี้เท่าไหร่ สิบสอง วันนะฮะ ในการไปวิเคราะห์ดาวน้ำแข็ง เฮ้ย ถือว่าไกลมากนะ ที่จริงเราควรที่จะเอาดาวเทียมก่อนนะฮะ เพื่อไปเอาพวกเอ่อไนโอเบียมนะฮะ หรือไม่ก็ไอโอเรซินนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไปไกลขนาดนั้น <laughs> ดังแน่ๆอนาคตเราต้องมีเก็บแน่นอนฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะทำพื้นที่ในการเลี้ยงดูแล้วต้องมีการเลี้ยงน้องพับผิวหนามากๆอะตอนนี้นะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าความต้องการมันเยอะจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะเลี้ยงยังไงเนาะก็ที่พี่คิดไว้ก็คือมันมันต้องใหญ่มากๆฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างแปลนเอาไว้ก่อนนะฮะก็คือพื้นที่ตรงนี้นั่นเอง มันต้องใหญ่มันต้องสร้างใหญ่ขนาดนี้เหรอนะฮะเออนะ โอเคนะฮะสร้างไปเถอะนะเพราะว่าเราต้องการใช้อยู่นะอนาคตตรงนี้ก็เดี๋ยวทำที่ปิดไปนะฮะแล้วก็ทำเป็นพื้นที่เดินไปแล้วกันเนาะ โอเคไปดูก่อนนะฮะตอนนี้นะฮะเอ่อพี่ของเรานี่ขึ้นยานไปหรือยังนะฮะก็เดี๋ยวขึ้นยานไปก่อนเพราะยังไงเราเอาขึ้นไปสามลำเลยเดี๋ยวไอโอเลฟินน่ะไอโอเลฟินพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่จะทำการนะฮะ เอ่อพี่หน่อยขึ้นไปก่อนไอโอเลฟินเนี่ยต้องมาทำการ process ก่อนฮะให้เป็น โลหะที่มันทนความร้อนได้เนาะแล้วก็จำใครจำเครื่องไอตัวนั้นได้บ้างเครื่องที่มันจะเอามาสกัดนะฮะทางด้านของโลหะต่างดาวเนาะอันนั้นเดี๋ยวเราเอามาสกัดดีกว่านะฮะที่จริงเราต้องทำห้องใหม่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำไว้แล้วเราก็รื้อทิ้งนะฮะโอเคเดี๋ยวรอพี่เขาก่อนนะฮะพี่หงอยของเรานะฮะเพิ่มมาขึ้นยานนะก็จะได้ไปนะฮะไอ้เครื่องนี้นี่ดับไปก่อนนะฮะ ปิดการใช้งานไปนะเพราะว่าเราเต็มแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวยานพวกนี้เดี๋ยวเราต้องเอาออกนะฮะแล้วก็ ต้องดูฮะว่าไฮโดรเจนเราใช้งานได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ไฮโดรเจนเราก็เต็มนะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะฮะพลาสติกก็ยังไม่ได้ทำด้วยนะฮะ โอเค รอก่อนนะฮะว่าจะเข้ามาได้หรือยังเอ่ย เนี่ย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 พี่หงอยช้ามากเลยนะฮะ อารีเบิร์ดแล้วพี่หงอยเราไปไหนอะ พี่หงอยนะฮะ ต้องรอพี่หงอยก่อนนะฮะพี่หงอยหายไปไหนเอ้ยมาแล้วใช่ไหมอ่ามาแล้วฮะพี่หงอยของเรานะฮะจะได้บิน <laughs> บินช้ากว่าเขาเลยนะพี่หงอยนะฮะตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะสามลำนะฮะที่เป็นนะไอ้ลำที่มันเป็นน้ำมันเนี่ยเราถือว่าเราเอาขึ้นได้แล้วนะฮะก็ถือว่าเจ๋งเจ๋วเจ๋งนะฮะไอ้ตรงนี้รู้สึกว่าดาวดาวปิดอีกแล้ว อ้าวดาวตกมาอีกแล้วนะฮะขึ้นยานไม่ได้เราก็ต้องรอก่อนแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวรอยานตกหายก่อนนะฮะเอ่อตรงนี้ทำเป็นพื้นปิดไปก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงแน่นอน คือมันต้องเลี้ยงอย่างเยอะมากอ่ะคือมันไม่ใช่แบบว่านิดตัวสองตัวนะฮะดูแล้วไม่ต่ำกว่านะ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบตัวนะฮะ <laughs> คือพี่จะสร้างไว้แบบเยอะๆเลยนะฮะตรงนี้ทำเป็นประตูเฟืองดีกว่าเนาะไม่ต้องใช้เป็นอัตโนมัติหรอกนะฮะให้แบบว่าคนเดินลงได้ตรงนี้เป็นพื้นที่สัญจรนะฮะตรงนี้ทำพื้นที่อะไรได้บ้างอะ ที่จริงตรงนี้ต้องทำเป็นพื้นที่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวปิดกั้นไว้ก่อนดีกว่านะฮะทางด้านของพื้นที่ตะข่ายตรงนี้ก็จะสามารถที่จะทำได้เนาะ ตรงนี้เป็นที่ปิดไปนะฮะอ่าปิดไปเลยโอเค ดูแล้วเราหน้าเราจะรู้สึกว่าเราน่าจะแบบขยายบ้านได้ใหญ่กว่าเดิมนะฮะดีไม่ดีดีน่าจะเต็มดาวอ่ะข้างล่างอ่ะนะฮะ เออยังไม่จบอีกเหรอดาวตกเนี่ยนะฮะเราจะได้ไปสักทีหนึ่ง ขุดเจาะเครื่องขุดเจาะเราก็รู้สึกว่าเราจะมีปัญหานะฮะ ไอ้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเราเดินยานออกไปก่อน โอ้ช้ามากๆเลยอะ <sighs> เสียใจนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันไม่ได้เกิดจากการบั๊กเกิดจากความเอ่อไม่เข้าใจของเราเนี่ยเราน่าจะได้บินไปแล้วก็เก็บของได้เยอะมากกว่านี้นะฮะ เราเสียใจจริงๆกับข้อมูลที่ผิดพลาดนะฮะ ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะจ๊ะ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนว่าจะใกล้แล้วนะฮะ ใกล้เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวที่จริงมันมีไฮโดรเจนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ รอก่อนนะฮะในการทำนะฮะ เตรียมตัวทำพื้นที่บอกได้เลยว่าความผิวหนาของเราเนี่ยยังต่ำอ่ะ ยังต่ำเยอะมากๆแน่ๆฮะ เพราะว่าตรงนี้นี่ก็เลี้ยงเป็นสิบกว่าตัวแล้วใช่ไหม สี่ห้า ห้าตัวหกตัวเก้าตัวนะฮะ นี่คือเก้าตัวรวมกับพับที่มันเป็นพับเจ้าชายกับพับธรรมดาอีกหกตัวนะฮะ ก็ตีซักสิบห้าตัวเนาะตรงนี้ก็บอกว่าหดหูนะฮะ แต่ตรงนี้นี่น่าจะเลี้ยงได้ อย่างอย่างน้อยๆก็คือ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาเลี้ยงกันด้วยนะครับผมนะฮะ เป็นแบบว่านะ จะได้เอาออกซิไลท์ง่ายๆฮะ เพราะว่า oxygen เนี่ยเรามีเยอะอยู่แล้วเนาะ เราต้องการทางด้านเกี่ยวกับไฮโดรเจนเฉยๆนะฮะ ปิดก่อนนะฮะว่าโดนอะไรบล็อกนะฮะ โอเค ไปแล้วฮะ มาด้านล่างนี่เป็นรูแน่นอนฮะ เรียบร้อยฮะ ยานสามลำของเรานะฮะ ที่จริงอะเราต้องทำแบบว่ากระสวยปล่อยยานก่อนเนาะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพี่หลังๆมานี่ทำอะไรไม่ค่อยแบบเป็นเป็นเป็นแนวเป็นแนวที่แบบว่าคนทำกันเลยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แนวที่คนเขาทำกันอะเป็นแนวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เออนะฮะ ก็มาดูกันฮะว่าครั้งหน้านี่เดี๋ยวเราจะวิจัยไอ้ตัวนี้ไว้ก่อนเพราะว่าพี่คิดว่าไอ้ตัวสันดาปเชื้อเพลิงเย็นเนี่ยพี่จะเอาเป็นท้ายสุดนะฮะ แล้วก็จะเอาเป็นตัวคาโก้ขนของแล้วกันด้วยกันเนาะมาดูกันด้วยว่าครั้งหน้านะฮะว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะเดินทางไปไกลได้แค่ไหนบ้างเนาะนะฮะก็ขออภัยที่หายไปนานเนาะช่วงนี้ติดงานหน่อยๆฮะ <laughs> โอเคนะฮะมาเจอกันในครั้งหน้านะฮะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์ดีๆนะฮะที่เรียกว่าคอมเมนต์คุณภาพด้วยนะครับเจอกันครั้งหน้าครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีนะครับไปแล้วจ้า